เปิดคลิปขึ้นมากันแดงจึงครึ่งเลยเดี๋ยวพี่น้อง นะครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับผม ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ นะก็ ขี่มาดีๆพี่น้องก็มาเจอแบบนี้นะครับ อุบัติเหตุนะครับน่าจะอยู่ตรงโอ้นะครับตรง ฟาร์มโชคชัยพอดี นะครับ อุบัติเหตุครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ว่าเข้าเจ้าเป็นยังกัน ฝนตกครับท่านผู้ชมถนนลื่นนะครับขนาดผมออกจาก โรงงานปูนยังลื่นออกมาเลย ไปแล้วครับพวกแกขึ้นไปน้ำรถตำรวจพูนไป ได้กันไปโอ้ ฟาร์มโชคชัยนะครับตอนนี้เป็นเวลา น่าจะอยู่ประมาณ 18 นาฬิกา 17 นาฬิกานะครับ50 นาทีนะครับยังไม่18นะครับ ฝนตกครับ ถนนลื่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไง รถก็ติดรถก็หลายหลายท่านผู้ชมเลย นี่ครับ ยินมอนอเสียงก็ได้ ตอนนี้ผมใช้เกียร์2เกียร์3นะครับท่านผู้ชม เกียร์3ครับตอนนี้อยู่เกียร์3ก็ เลี้ยงคันเร่งเอา นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นอุบัติเหตุใหญ่หรือเปล่าดูท่าทางมันจะ อุบัติเหตุใหญ่นะครับท่านผู้ชม แต่ บางเทีย รถไม่ได้ติดแต่ไม่อุบัติเหตุก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก ติดน้ำรถไฟซึ่งครับรถไฟซึ่งจอดหลายเลย บางทีหรอวะ เจ้ามาหลายวัน ตอนนี้อยู่เกียร์2ครับถอนเกียร์เมื่อกี้นะครับ ก็เหยียบคันเร่งเลี้ยงคันเร่งไว้นะครับ ไม่รู้ว่าอุบัติเหตุอยู่เลนไหน เลนไหนก็วิ่งพอๆเหมือนกันหรอวะเอาเจ้าว่าเลนไหนเร็วกัน เลนขวาน่าจะเร็วกว่าอยู่ นะครับขวาสุดอะ เลนไหนเร็วก็ไปว่าได้หรอกพี่น้องนะครับรถหลายคนว่าอยากปาดหน้าปาดหลัง อันตรายมากเลยนะครับฝนตกแบบนี้ นี่แหละฝนตกก็นี่แหละพี่น้องมันมึนนะ ถนนพอแฉะๆเนี่ยยิ่งลื่นนะครับ ถ้าตกแรงเลยก็ ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันว่าเป็นอย่างไรกับเป็นอยู่ แต่ก็ดีกว่ามันตกแบบนี้ครับตอนนี้จอดแล้วครับท่านผู้ชม เกียร์หนึ่งครับ อันนี้เราก็ผ่านไปแล้ว5 นาทีนะครับท่านผู้ชมยังไม่ถึงที่หมายครับ ผมเริ่มติดมาตั้งแต่ เขาโคตรไง ไอ้รถนี่ไม่เต้นไปผม คาดรถมันไม่ดีครับ ผมเริ่มติดมาตั้งแต่เขาโคตรใหญ่ เดี๋ยวนี้น่าจะผ่านไปแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับสำหรับผมนะผมก็เลยเริ่มมาถ่ายคลิป เมื่อกี้เนี่ยฟังหานาทีขึ้นหลังนี่แหละพี่น้อง พอมองเห็นแล้วก็ถ่ายคลิปเลย แม่ง จะแทรกบ่ ที่ไปรู้ต้องมาเสียครับ โอ้เขาจะเปิดไฟหมากครับพี่น้อง อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ข่อยเด้ ไปไหลได้เจ้าดิเนี่ยนะเราวางอย่างนะในใจนะ ลูกเจ้าที่เข่ามันวะ เขาก็บ่เปิดไฟเลี้ยวไงพี่น้อง มันเป็นไฟหมากนั่นน่ะ นั่นแหละครับเป็นไฟหมากผมก็ไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วก็รถบีบก็มาเรียนผมนะครับ แหมอุบัติเหตุนะครับพี่น้องเลย เดี๋ยวมาดูกันครับมาลุ้นกัน ตอนนี้ผมอยู่เกียร์อะไร เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สาม ติดดากครับ เกียร์หนึ่งเลย จอดแล้วครับพี่น้องผมจอดแล้วพี่น้อง ไถตอน โอ้ถอตอ ถอตอนถอตอนครับถอตอน มองสำนีไม่ใช่ปัญหาครับพี่น้อง ว้ายได้จอดดีๆท่านผู้ชมเลย ได้เบรกจริงๆครับ พวกเจ้าสิเย็นว่าล่ะพี่น้อง เออจอดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมไหม พวกเจ้าสิเย็นว่าล่ะรถคันนี้สิบัง เอาอีกแล้วครับ คาดรถไฟใหม่แล้วพี่น้อง อย่าเข้ามาใกล้หน่อยเด้อผู้ใดก็ได้ เห็นว่าพี่น้องมาอยู่หน้ารถคันนี้เลยนี่ อยู่หน้ารถคันเรารักในหลวงนี่ เดี๋ยวผมจะให้แกแทรกเข้ามานะครับ แล้วเรามาดูกันว่า เป็นอะไร ทำไมรถปอเต็กตึงเยอะจัง แตกแตกตึงแตกตึงแตกตึง มาเข้ามา ดูครับไอ้นี่เข้ามาก่อนครับ เข้ามาก่อนตำอีกแล้วเว้ย นั่นครับพี่น้อง ตันทางไปเลยครับบาด โอ้ลากออกไปแล้วครับพี่น้อง ลากออกไปแล้วครับนี่ คุณครับ ลากออกไปนู่นแล้ว เอ้ยว่าเห็นแต่ผมเจ้า นู่นครับ โอ้รถแรงตัวนี้ไหม ไอ้รถควันดำไหม นี่ครับเหลือแต่ร่องรอยการบาดเจ็บครับ ประกันมาถ้าประกันเดี๋ยวว่ากัน โอ้ยมันรอไม่ได้แล้วนี่ครับ พี่ใหญ่เราจัดการเลยครับนี่ น่าจะชนท้ายพี่ใหญ่นะครับ เพราะว่ากระโปรงหนายุบไหม โอ้ชนกันนะพี่น้อง ชนข้างหน้าครับพี่ใหญ่ชนครับ โอ้โห แต่เสียกับเสียนะครับท่านผู้ชม รถเล็กที่ซ่อมเป็นเดือนนะครับ รถใหญ่ก็ ยังวิ่งงานได้ต่อ <laughs> ว่างๆว่างตอนไหนค่อยไปซ่อม อะไรอย่างนี้ได้อยู่อย่างตาตีก็เอาอยู่ตรงนี้เลยครับตาตี ได้ข่าวมาว่า ชนท้ายรถกระบะซิ่งนะครับ รถกระบะซิ่งขับไปดีๆก็เหยียบเบรกเลยครับเบรกให้ตาตีชน นะครับตาตีก็ชนเลยล่ะ เพราะว่ามันเอาไม่อยู่ครับปูนเต็มลำเนาะ เบรกกับชั้นคิดเนาะ พอลงมาแกเมานะครับ รถก็มันเมา เมาแล้วก็ทะเลาะกันกับเมียครับก็เลยเหยียบเบรกเฉยๆเบรกจอดอยู่เลนขวาเลยครับตาตีถึง แต่รถตาตีก็วิ่งงานอยู่ปกติแต่รถคันนั้น ยุบเข้าไปเลยครับ ยุบเข้าไป ล้อวานไปอยู่น้ำโตล้อหาคนละ <laughs> ล้อ เสียหายครับเสียหายไม่เอานะครับไม่ทำ มันเสียเวลาทั้งสองฝ่ายแหละพี่น้องนะครับ แล้วก็ สูญเสียทั้งสองฝ่ายครับมันไม่มีอะไรทำหรอกพยายามแบบ ใจเย็นดีกว่าครับถ้า อย่างผมก็เคยเป็นว่าผมทะเลาะกันกับเมียนี่ผมก็ เมียผมปล่อยลงหม้อนี่แหละผมจำได้เลยหม้อข้างหน้า วันนั้นผมเหยียบไปน่าจะอยู่ประมาณ135นะครับ ลงหม้อแล้วก็ ลงหม้อนี่แหละ ปกติผมลงเกียร์ว่างใช่ไหมแต่อันนี้ผมเหยียบตื้มครับ เหยียบแล้วก็ หักรถสายไปมาอีกเพราะว่ามันอารมณ์ชั่ววูบครับวันนั้นถ้าเป็นอย่างอื่นมานี่โอ้ผมคือสิบ่ให้อภัยเจ้าของเลย เมียนี่ร้องไห้เลย <laughs> ไม่เอาอีกแล้วครับผมไม่ทำอีกแล้ว ผมยาก นะครับผมก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาคำพูดคำจาอะไรที่ ไม่เหมาะสมนะครับก็ กราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ลงหม้อเอาให้เบิ่งตอนลงหม้อครับ